จ่าตำรวจตระเวนชายแดนโคตรเหี้ยมรัว เอ็ม สิบหก สังหารโหดผู้บังคับบัญชาระดับสูงตั้งแต่ผู้กำกับการรองผู้กำกับการจนถึงรองสารวัตรเสียชีวิตคาที่สามศพคากองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนเขตสี่อุดรธานีหลังยิงเสร็จยังน่าระรื่นบอกสบายใจที่ได้ฆ่าผู้บังคับบัญชาเพราะเหตุสี่ประการล้วนเป็นเรื่องถูกกลั่นแกล้งทั้งสิ้น อธิบดีกรมตำรวจเศร้าสลดสั่งเอาเรื่องจ่าเหี้ยมอย่างเฉียบขาด ตำนานคดีดัง สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จ่าตชด.เหี้ยมรัว เอ็ม สิบหก ดับสามศพผู้กำกับรองผู้กำกับรองสารวัตรจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์เอกสิรินายร้อยเวรสภอ.เมืองอุดรธานีรับแจ้งทางวิทยุจากกองรักษาการตำรวจตระเวนชายแดนเขตสี่ว่ามีเหตุฆ่ากันตายที่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนเขตสี่ค่ายเสนีรณยุทธถนนอุดรธานีสกลนครห่างจากตัวเมืองออกไปราวๆห้ากิโลเมตรจึงรายงานผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้นก่อนจะพร้อมด้วยพันตำรวจเอกพิชัยสุนทรสัจบูรณ์ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีพันตำรวจโทสุพจน์โกศลยุทธสารพันตำรวจโทเสริมศักดิ์แก้วกันทาพันตำรวจโทสมพงษ์ปทุมเพ็งรองผู้กำกับการและพันตำรวจโทบุญชอบคงน้อยสารวัตรใหญ่สภอ.เมืองอุดรธานีนำกำลังรุดไปยังที่เกิดเหตุ เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงก็พบว่าสถานที่เกิดเหตุนั้นเป็นห้องทำงานของพันตำรวจเอกสุชาติโชติช่วงผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนเขตสี่อุดรธานีซึ่งตั้งอยู่บนตึกชั้นสองของกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนเขตสี่โดยเจ้าหน้าที่พบร่างของพันตำรวจเอกสุชาติถูกยิงด้วยอาวุธปืน เอ็ม สิบหก กระสุนเข้าอกซ้ายขวารวมสี่นัดเสียชีวิตคาโต๊ะทำงานส่วนที่พื้นห้องเจ้าหน้าที่ยังพบศพนายตำรวจตระเวนชายแดนอีกสองนายคือพันตำรวจโทสมชาติจันทร์ประสิทธิ์รองผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนเขตสี่สภาพถูกยิงด้วยอาวุธปืนชนิดเดียวกันเข้าที่อกซ้ายขวาสองนัดและยังมีร้อยตำรวจโทพงศักดิ์กลิ่นพิมายรองสารวัตรแผนกห้าตำรวจตระเวนชายแดนเขตสี่ถูกยิงเข้าลิ้นปี่หนึ่งนัดนอนเสียชีวิตอยู่ที่มุมห้องเดียวกันเลือดไหลนองแดงฉานเต็มห้องรวมทั้งสิ้นมีผู้เสียชีวิตอยู่ในห้องนี้ถึงสามศพด้วยกัน จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่ามือปืนผู้ห้าวหาญบุกยิงนายตำรวจตระเวนชายแดนเสียชีวิตคาห้องทำงานถึงสามศพในครั้งนี้ก็คือจ่าสิบตำรวจลำใหญ่ภูนากลมอายุสี่สิบสี่ปีตำแหน่งผบ.หมู่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนเขตสี่ทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่โครงการพัฒนาอาชีพสอนวิชาผลิตน้ำปลาให้ราษฎรทั่วไปตามชนบท โดยหลังจากก่อเหตุอุกอาจก็ได้ถือปืนหลบหนีไปซ่อนตัวอยู่ในบ้านราษฎรหลังหนึ่งนอกค่ายออกไปทางด้านทิศตะวันออกพันตำรวจเอกพิชัยสุนทรสัจบูรณ์ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีจึงสั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสภอ.เมืองและกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีร่วมกับตำรวจตระเวนชายแดนเขตสี่กระจายกำลังเพื่อล้อมจับโดยมีการใช้รถหุ้มเกราะของตำรวจตระเวนชายแดนออกแล่นค้นหาพร้อมทั้งประกาศให้จ่าสิบตำรวจลำไยออกมามอบตัว โดยในครั้งแรกนั้นจ่าสิบตำรวจลำไยยังคงเก็บตัวเงียบกระทั่งเมื่อเวลาผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงพันตำรวจเอกพิชัยจึงสั่งการให้ร้อยตำรวจตรีประมวลปลัดขวารองสารวัตรป้องกันและปราบปรามพร้อมด้วยดาบตำรวจกมลศิลป์สิงห์สุริยะผู้ช่วยจากกองร้อยสภอ.เมืองอุดรธานีและพันตำรวจตรีประทวนกิ่งศักดิ์กลางสารวัตรจราจรได้บุกเข้าไปในบ้านที่ต้องสงสัยว่าจ่าสิบตำรวจลำไยจะหลบซ่อนตัวอยู่โดยมีการตะโกนเกลี้ยกล่อมให้จ่าสิบตำรวจลำไยนั้นออกมามอบตัวแต่โดยดีเพื่อไม่ให้เกิดเหตุนองเลือดขึ้นอีกปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นานจ่าสิบตำรวจลำไยก็เดินยิ้มลาชูปืนออกมาจากที่ซ่อนก่อนจะยื่นปืน เอ็ม สิบหก และกระสุนอีกหนึ่งร้อยหกสิบนัดให้ดาบตำรวจกมลศิลป์ท่ามกลางสายตาในวงล้อมของเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสามหน่วยและยินยอมให้พาตัวมาโรงพักแต่โดยดี จากการสอบปากคำจ่าสิบตำรวจลำไยในชั้นแรกนี้ได้ความว่าตัวจ่าสิบตำรวจลำไยเคยถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรื่องทุจริตเรียกเงินจากผู้มาสมัครสอบเป็นนักเรียนพลตำรวจนอกจากนี้จ่าสิบตำรวจลำไยยังคอยขัดขวางห้ามปรามลูกน้องของพันตำรวจเอกสุชาติที่ออกกวาดล้างจับไม้ของราษฎรเพราะจ่าสิบตำรวจลำไยเกรงว่าจะเสียหลักปฏิบัติการทางจิตวิทยาเมื่อพันตำรวจเอกสุชาติได้รับรายงานดังกล่าวจึงเรียกจ่าสิบตำรวจลำไยมาดุด่าว่ากล่าวจนทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างลูกน้องกับเจ้านายคู่นี้ไม่ราบรื่นนักสุดท้ายจ่าสิบตำรวจลำไยเคยทำเรื่องขอย้ายตัวเองไปอยู่ที่กองร้อยที่หกตำรวจตระเวนชายแดนอำเภอเมืองนครพนมเพื่ออยู่ใกล้ชิดครอบครัวแต่พันตำรวจเอกสุชาติไม่อนุมัติจนทำให้จ่าสิบตำรวจลำไยเก็บความน้อยเนื้อต่ำใจไว้เรื่อยมา โดยในวันเกิดเหตุจ่าสิบตำรวจลำไยได้หอบแฟ้มเข้ามาเสนองานต่อพันตำรวจเอกสุชาติเพื่อขออนุมัติออกไปเป็นเจ้าหน้าที่โครงการพัฒนาอาชีพรวมทั้งขอเบิกเบี้ยเลี้ยงซึ่งขณะนั้นในห้องมีพันตำรวจโทสมชาติจันทร์ประสิทธิ์และร้อยตำรวจเอกพงศักดิ์กลิ่นพิมายรวมทั้งพันตำรวจโทวรพงษ์วงรัตน์ผบ.ร้อยตำรวจตระเวนชายแดนเขตสี่ที่กำลังนั่งปรึกษางานราชการอยู่เมื่อจ่าสิบตำรวจลำไยยื่นแฟ้มให้พันตำรวจเอกสุชาติก็เริ่มพูดจาว่ากล่าวดุด่าจ่าสิบตำรวจลำไยอีกและไม่อนุมัติให้ออกโครงการจึงทำให้จ่าสิบตำรวจลำไยซึ่งมีความกดดันอยู่นานแล้วระงับอารมณ์ไม่อยู่ออกปากโต้เถียงพันตำรวจเอกสุชาติไปหลายคำท้ายที่สุดพันตำรวจเอกสุชาติพูดจาท้าทายว่าหรือจะเอายังไงแน่ถ้าหรือแน่ก็เอาปืนมาเลยจ่าสิบตำรวจลำไยจึงหอบแฟ้มผุนผันออกจากห้องกลับไปบ้านพักแล้วนำปืน เอ็ม สิบหก พร้อมกระสุนเต็มอัตราย้อนกลับมาที่ห้องทำงานของพันตำรวจเอกสุชาติอีกครั้ง พอโผล่หน้าเข้าไปจ่าสิบตำรวจลำไยก็ตะโกนก้องว่าผมกลับมาแล้วมาพร้อมทุกอย่างแล้วพันตำรวจเอกสุชาติเห็นดังนั้นก็ตอบโต้ว่าถ้าหรือพร้อมก็เอาสิจ่าสิบตำรวจลำไยมือปืนเหี้ยมบอกว่าเห็นพันตำรวจเอกสุชาติแต่งชุดซาฟารีคิดว่าต้องพกปืนแน่จึงตัดสินใจยกปืน เอ็ม สิบหก เล็งใส่ร่างพันตำรวจเอกสุชาติและรัวกระสุนเข้าใส่ก่อนสี่นัดกระสุนถูกพันตำรวจเอกสุชาติที่หน้าอกซ้ายขวาจนล้มฟุบที่โต๊ะทำงานเสียชีวิตคาที่ จากเหตุการณ์เฉพาะหน้านั้นพันตำรวจโทสมชาติกระโดดเข้าแย่งปืนกับจ่าสิบตำรวจลำไยในทันทีแต่ก็สู้ไม่ได้เพราะจ่าสิบตำรวจลำไยมีรูปร่างสูงใหญ่กว่าสะบัดร่างพันตำรวจโทสมชาติจนกระเด็นไปก่อนจะรัวกระสุนเข้าใส่จนล้มฟุบไปอีกคนและจังหวะนั้นร้อยตำรวจโทพงศักดิ์ที่ได้สติได้คว้าไม้พับกระดาษบนโต๊ะของพันตำรวจโทสมชาติวิ่งเข้ามาหมายจะตีจ่าสิบตำรวจลำไยจ่าสิบตำรวจลำไยจึงยิงสวนออกไปหนึ่งนัดกระสุนเข้าลิ้นปี่จนกระเด็นไปเสียชีวิตอยู่มุมห้องเป็นศพที่สาม ส่วนพันตำรวจโทวรพงษ์นั้นพอกระสุนปืนดังขึ้นก็ม้วนตัวลงนอนแน่นิ่งกับพื้นห้องจ่าสิบตำรวจลำไยก็คิดว่าถูกยิงตายไปแล้วตั้งแต่ชุดแรกจึงไม่ได้สนใจถือปืนเดินออกไปจากห้องทำงานมุ่งหน้าไปที่ห้องของพันตำรวจตรีเกรียงไกรโยคะสิงห์หัวหน้าแผนกห้าซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงของจ่าสิบตำรวจลำไยเพื่อมุ่งหมายจะฆ่าล้างแค้นคนสำคัญที่คอยรายงานความประพฤติจนถูกผู้บังคับบัญชาเพ่งเล็งและตั้งข้อรังเกียจแต่พันตำรวจตรีเกรียงไกรไหวตัวทันเมื่อได้ยินเสียงปืนดังลั่นขึ้นก็วิ่งหลบหนีออกไปก่อนต่อมาเมื่อจ่าสิบตำรวจลำไยหาตัวพันตำรวจตรีเกรียงไกรไม่พบจึงถือปืนเดินออกจากค่ายออกไปหลบอยู่ที่บ้านของราษฎรคนหนึ่งกระทั่งถูกเกลี้ยกล่อมให้เข้ามอบตัวดังกล่าวโดยจ่าสิบตำรวจลำไยผู้นากลมตำรวจตระเวนชายแดนใจเหี้ยมมือปืนผู้ฆ่าผู้บังคับบัญชาถึงสามศพกล่าวกับผู้สื่อข่าวหลังถูกสอบสวนในเบื้องต้นด้วยหน้าตายิ้มแย้มระรื่นปนความเหี้ยมโหดว่าผมได้ฆ่าคนที่ชอบดูถูกเหยียดหยามคนอื่นแล้วรู้สึกสบายใจ จ่าสิบตำรวจลำไยพูดแล้วเอามือลูบหัวตัวเองก่อนกล่าวต่อถึงสาเหตุที่ต้องยิงพันตำรวจโทสมชาติและร้อยตำรวจโทพงศักดิ์ว่าไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าคนทั้งสองแต่อย่างใดแต่ที่ยิงไปนั้นเพื่อป้องกันตัวเพราะทั้งคู่วิ่งเข้ามาจะทำร้ายตนจึงต้องยิงออกไปด้วย โดยจ่าสิบตำรวจลำไยมือปืนเหี้ยมเผยถึงความคับแค้นใจที่ต้องฆ่าผู้บังคับบัญชาอย่างไม่สะทกสะท้านว่าสาเหตุที่ตนต้องฆ่ามีอยู่สี่ประการคือ หนึ่ง เนื่องจากลูกๆของจ่าสิบตำรวจลำไยนั้นอยู่ที่จังหวัดนครพนมไม่มีผู้ดูแลขาดความอบอุ่นครอบครัวก็มีหนี้สินลุงลังเคยขออนุมัติพันตำรวจเอกสุชาติย้ายไปอยู่ที่กองร้อยที่หกตำรวจตระเวนชายแดนนครพนมซึ่งอยู่ใกล้บ้านภรรยาจะได้มีเบี้ยเลี้ยงใช้จ่ายคลายความเดือดร้อนแต่พันตำรวจเอกสุชาติก็ไม่อนุมัติ ต่อมาได้ขอย้ายอีกครั้งโดยคราวนี้ขอย้ายไปอยู่ค่ายตำรวจตระเวนชายแดนที่อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมแต่ก็ถูกปฏิเสธอีกครั้งจนทำให้เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจมาก สอง เคยถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนและถูกเสนอหน่วยเหนือให้ไล่ออกฐานทุจริตต่อหน้าที่เรียกเงินจากผู้สมัครสอบเข้าเป็นพลตำรวจซึ่งความจริงเรื่องนี้ตัวจ่าสิบตำรวจลำไยไม่รู้เรื่องนางเสริมศรีภรรยาของจ่าสิบตำรวจลำไยเป็นผู้รับเงินแต่เมื่อมีเรื่องร้องเรียนขึ้นจึงได้ใช้เงินคืนไปหมดแล้วแต่พันตำรวจเอกสุชาติก็เสนอให้ไล่ออกซึ่งเป็นการทุบหม้อข้าวตนอย่างชัดๆ สาม จ่าสิบตำรวจลำไยได้รายงานพฤติการของตำรวจตระเวนชายแดนที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่บ้านหนองไห่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีว่ามีการรีดไถชาวบ้านที่มีไม้แปรรูปไว้สำหรับสร้างบ้านพักอาศัยแต่เมื่อพันตำรวจเอกสุชาติได้รับรายงานก็กลับไม่เอาเรื่องตำรวจตระเวนชายแดนที่รีดไถชาวบ้านเพราะตำรวจตระเวนชายแดนชุดนั้นเป็นลูกน้องคนสนิทของพันตำรวจเอกสุชาติการที่ตชด.ไปรีดไถทำให้เสียการปฏิบัติการจิตวิทยามากในการเข้ากับชาวบ้านตชด.บางฝ่ายกำลังสร้างความดีสร้างความคุ้นเคยแต่บางฝ่ายกลับไปรีดไถและก็กลับไม่ได้รับโทษอีกจึงรู้สึกคับแค้นใจเป็นอย่างยิ่ง ข้อสุดท้ายจ่าสิบตำรวจลำไยได้ขออนุมัติออกไปจัดทำโครงการพัฒนาอาชีพแก่ราษฎรยากจนด้วยการสอนวิธีการผลิตน้ำปลาซึ่งโครงการนี้หน่วยเหนือได้อนุมัติตามโครงการที่จ่าสิบตำรวจลำไยได้เสนอไปแล้วแต่เรื่องนี้พันตำรวจเอกสุชาติไม่สนใจกลั่นแกล้งไม่อนุมัติต่อมาจึงเข้าพบด้วยตนเองแต่กลับได้รับการดูถูกเหยียดหยามท้ายที่สุดก็เกิดการท้าทายให้ไปเอาปืน ผมมันเหลือทนแล้วครับก็เลยต้องกลับไปเอาปืนมายิงเพราะไม่รู้จะคิดอย่างไรอื่นได้ละพูดออกมาซะขนาดนั้นนอกจากยิงกันครับ จ่าสิบตำรวจลำไยเล่าสาเหตุความคับแค้นใจให้ผู้สื่อข่าวฟัง สำหรับประวัติของจ่าสิบตำรวจลำไยผู้นากลมจ่าตำรวจตระเวนชายแดนใจเหี้ยมอายุปัจจุบัน สี่สิบสี่ ปีเกิดที่บ้านแดงตำบลบัวบานอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์เรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกจากโรงเรียนเกษตรกรรมกาฬสินธุ์จากนั้นก็สมัครเข้าโรงเรียนพลตำรวจภาคสี่จังหวัดสกลนครเมื่อปี สองพันห้าร้อยสาม หลังจากเรียนจบหลักสูตรได้รับการแต่งตั้งเป็นพลตำรวจตำแหน่งลูกแถวได้เงินเดือนเริ่มต้นเดือนละสองร้อยยี่สิบเจ็ดบาทประจำอยู่สภอ.เมืองหนองคายต่อมาจึงได้ขอย้ายสังกัดไปเป็นตำรวจตระเวนชายแดนสังกัดอยู่ตำรวจตระเวนชายแดนเขตสี่อุดรธานีนอกจากนั้นยังเป็นนักกีฬานักฟุตบอลและยังเคยฝึกรบพิเศษร่วมกับนาวิกโยธินสหรัฐอเมริกามาถึงสองครั้งโดยขณะทำหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนนั้นได้เกิดการปะทะกับกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เป็นประจำสถานภาพสมรสมีบุตรหกคนเป็นชายสามหญิงสามส่วนประวัติโดยย่อของผู้บังคับบัญชาทั้งสามคนที่ถูกจ่าเหี้ยมยิงจนเสียชีวิตคาห้องทำงานนั้นพันตำรวจเอกสุชาติโชติช่วงอายุ สี่สิบสาม ปีสำเร็จจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานจังหวัดนครปฐมรุ่นที่ สิบแปด ส่วนพันตำรวจโทสมชาติจันทร์ประสิทธิ์อายุ สามสิบเจ็ด ปีสำเร็จจากโรงเรียนนายร้อยสามพรานรุ่นที่ ยี่สิบสอง ส่วนร้อยตำรวจโทพงศักดิ์กลิ่นพิมายอายุ สามสิบเอ็ด ปีสถานภาพสมรสแล้ว เวลาต่อมาพลตำรวจเอกณรงค์มหานนท์อธิบดีกรมตำรวจได้เปิดเผยว่าได้รับรายงานเรื่องนี้แล้วรู้สึกไม่สบายใจเหตุการณ์เช่นนี้ไม่น่าเกิดขึ้นเลยเป็นเรื่องน่าเศร้าใจมากนอกจากนั้นอธิบดีกรมตำรวจยังเผยต่อว่าจ่าสิบตำรวจลำไยนั้นทราบมาว่าเป็นตำรวจที่มีปัญหามากมีหนี้สินล้นพ้นตัวมีลูกมากนิสัยมุทะลุไม่ค่อยเชื่อฟังผู้บังคับบัญชาก่อนเกิดเหตุยังดื่มเหล้าเมาไม้เรื่องนี้ต้องดำเนินคดีข้อหาฆ่าคนตายส่วนการพิจารณาวินัยรอให้ผู้บังคับบัญชารายงานขึ้นมาก่อน เวลาต่อมา สิบห้านาฬิกาวันที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดหลังการสอบสวนเสร็จสิ้นลงพันตำรวจเอกพิชัยสุนทรสัจบูรณ์ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วยรองผู้กำกับการสารวัตรใหญ่สารวัตรป้องกันและปราบปรามสารวัตรสืบสวนและสอบสวนสภ.เมืองอุดรธานีร่วมกันนำตัวจ่าสิบตำรวจลำไยไปทำแผนประทุษกรรมประกอบคำรับสารภาพยังที่เกิดเหตุเพื่อนำมาประกอบสำนวนท่ามกลางกลุ่มไทยมุงแน่นขนาดนับพันคนจนต้องใช้กำลังเจ้าหน้าที่นับร้อยนายเข้ารักษาการปรากฏว่าผู้ต้องหาแสดงท่าทางคล่องแคล่วไม่มีวี่แววสะทกสะท้านจึงใช้เวลาเพียงราวๆหนึ่งชั่วโมงก็เสร็จสิ้นก่อนส่งตัวผู้ต้องหาเข้าห้องขังควบคุมไว้ตามเดิม ในวันเดียวกันเวลา สิบหกนาฬิกาได้มีพิธีรดน้ำศพผู้เสียชีวิตทั้งสามคือพันตำรวจเอกสุชาติโชติช่วงพันตำรวจโทสมชาติจันทร์ประสิทธิ์และร้อยตำรวจโทพงศักดิ์กลิ่นพิมายณศาลาประชุมข้างกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนในเขตเมืองอุดรธานีโดยมีพลตำรวจโทมโนสมิตพินทุผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเป็นประธานในพิธีรวมโดยนายสมภาพศรีวรขานผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีรวมทั้งพลตรีพิสิทธิ์สันตบุตรผู้บัญชาการจังหวัดทหารบกอุดรธานีและพลตรีบุญชัยดิษฐกุลผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สามรวมทั้งญาติมิตรของผู้ตายพ่อค้าประชาชนและข้าราชการในพื้นที่คับคั่งกว่า ห้าพัน คน โดยพลตำรวจโทมโนสมิตพินทุผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนกล่าวว่าเหตุการณ์ร้ายแรงเช่นนี้ไม่น่าเกิดขึ้นรู้สึกเสียใจที่ต้องสูญเสียนายตำรวจมือดีไปพร้อมกันถึงสามคนโดยกล่าวว่ามือปืนนั้นมีปัญหามั่วสุมการพนันชอบสร้างปัญหาในพื้นที่เมื่อมีอะไรขึ้นมาผู้บังคับบัญชาคนอื่นมักต้องตามแก้ไขให้เสมอเมื่อถูกตักเตือนก็มองผู้บังคับบัญชาในแง่ไม่ดี สำหรับพันตำรวจเอกสุชาตินั้นรับรองว่าเป็นคนดีคอยช่วยเหลือประคับประคองลูกน้องมาโดยตลอดซึ่งอธิบดีกรมตำรวจก็มีความห่วงใยในเรื่องนี้มากเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่ากรณีตำรวจถืออาวุธปืนติดมืออยู่ตลอดเวลาอาจทำร้ายผู้บังคับบัญชาหรือใครๆก็ได้หากตำรวจนายนั้นควบคุมสติไม่อยู่ดังที่มีคดีเกิดขึ้นอยู่เนืองๆจะมีมาตรการป้องกันอย่างไรพลตำรวจโทมโนตอบว่าตำรวจถืออาวุธปืนได้ตามกฎหมายและได้รับเกียรติจากชาวบ้านแต่เมื่อตำรวจไม่ดีทำผิดวินัยก็ต้องช่วยกันดูแลให้ออกจากราชการไป คนคนเดียวทำให้กรมตำรวจต้องเสียหายมากครอบครัวหลายคนต้องเดือดร้อนเสียผู้นำครอบครัวอย่างใหญ่หลวงลองคิดดูกว่าจะได้เป็นถึงผู้กำกับการรองผู้กำกับการหรือเป็นนายตำรวจได้ต้องผ่านอุปสรรคการงานการเรียนมามากมายน่าเสียดายจริงๆขอบอกว่าถ้าตำรวจคนไหนยับยั้งใจตนเองไม่ได้ต้องออกไปคืนเครื่องแบบให้กรมตำรวจไม่ต้องใส่พานมาก็ได้ผู้สื่อข่าวถามว่าแล้วท่านจะไปเยี่ยมจ่าสิบตำรวจลำไยในฐานะที่เป็นลูกน้องตำรวจตระเวนชายแดนหรือไม่ผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนตอบว่าไม่ไปเดี๋ยวจะหาว่าห่วงใยผู้ต้องหาต่อมาในวันเดียวกันพยานสำคัญในคดีนี้อีกคนคือพันตำรวจโทวรพงษ์วงศ์รัตนะผบ.ร้อยเก้าตำรวจตระเวนชายแดนเขตสี่ได้ให้ปากคำต่อหน้าพลตำรวจโทมโนว่าขณะเกิดเหตุนั้นตนนั่งอยู่ในห้องขอยืนยันว่าพันตำรวจเอกสุชาติไม่ได้พูดจาท้าทายอะไรแต่อย่างใดเลย เวลาต่อมาช่วงเช้าวันที่เจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด หม่อมหลวงเฉลิมชัยเกษมสันต์ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลร่วมกับนายสินธรสิงห์นิมิตตระกูลผู้พิพากษาขึ้นนั่งบัลลังก์อ่านคำพิพากษาที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ฟ้องจ่าสิบตำรวจลำไยผู้นากลมประจำกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนเขตสี่จังหวัดอุดรธานีเป็นจำเลยในข้อหาเจตนาฆ่าพันตำรวจเอกสุชาติโชติช่วงผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนเขตสี่ถึงแก่ความตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนรวมทั้งเจตนาฆ่าพันตำรวจโทสมชาติจันทร์ประสิทธิ์รองผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนเขตสี่ถึงแก่ความตายเพื่อปกปิดความผิดและเพื่อจะได้หลบหนีให้พ้นอาญาและเจตนาฆ่าร้อยตำรวจโทพงศักดิ์กลิ่นพิมายผบ.หมวดตำรวจตระเวนชายแดนเขตสี่ตายกับพยายามฆ่าพันตำรวจโทวรพงษ์วงศ์รัตนะรองผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนเขตสี่และพันตำรวจตรีเกรียงไกรโยคสิงห์ผบ.ร้อยห้ากองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนเขตสี่ด้วย โดยโจทก์บรรยายฟ้องว่าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดเวลากลางวันจำเลยซึ่งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของพันตำรวจเอกสุชาติพันตำรวจโทสมชาติและร้อยตำรวจโทพงศักดิ์และมีความประพฤติมิชอบได้เข้าพบผู้บังคับบัญชาเพื่อนำแฟ้มขออนุมัติเบิกเงินเบี้ยเลี้ยงในโครงการทำน้ำปลาช่วยเหลือราษฎรแต่พันตำรวจเอกสุชาติยังไม่ยอมเซ็นเพราะเห็นว่าไม่ใช่งานเร่งด่วนทำให้จำเลยไม่พอใจประกอบกับจำเลยมีความเครียดแค้นพันตำรวจเอกสุชาติเป็นการส่วนตัวเพราะเคยตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยกรณีเรียกรับเงินจากราษฎรเป็นสินบนให้สอบเข้าโรงเรียนพลตำรวจซึ่งหน่วยเหนือกำลังพิจารณาสั่งลงโทษอย่างเร่งด่วนรวมทั้งมีความเครียดแค้นร้อยตำรวจโทพงศักดิ์เพราะเคยนำกำลังเข้าจับบ่อนการพนันที่บ้านจำเลยทำให้จำเลยถูกตั้งกรรมการสอบสวนอีกข้อหนึ่งและยังเครียดแค้นพันตำรวจโทวรพงศ์กับพันตำรวจตรีเกรียงไกรที่คอยรายงานความประพฤติจนจำเลยถูกตั้งกรรมการสอบสวนเช่นกันและด้วยสาเหตุเหล่านี้จำเลยจึงพกพาความอาฆาตแค้นกลับไปบ้านพักก่อนนำอาวุธปืน เอ็ม สิบหก มากระหน่ำยิงพันตำรวจเอกสุชาติและพวกที่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนเขตสี่ค่ายเสนีรณยุทธตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีโดยทำให้พันตำรวจเอกสุชาติพันตำรวจโทสมชาติและร้อยตำรวจโทพงศักดิ์เสียชีวิตคาที่ส่วนพันตำรวจโทวรพงษ์และพันตำรวจตรีเกรียงไกรรอดตายหวุดหวิด ศาลพิเคราะห์จากพยานหลักฐานต่างๆเห็นว่าแม้จำเลยจะให้การต่อสู้คดีว่าไม่ได้เจตนาฆ่าพันตำรวจเอกสุชาติโดยไตร่ตรองไว้ก่อนแต่ได้ทำไปเพราะบันดาลโทสะและยิงพันตำรวจโทสมชาติกับร้อยตำรวจโทพงศักดิ์เพื่อป้องกันตัวและปฏิเสธข้อหาพยายามฆ่าพันตำรวจโทวรพงษ์และพันตำรวจตรีเกรียงไกรแต่ศาลพิจารณาเห็นว่าจำเลยมีความผิดตามฟ้องจริงจึงพิพากษาลงโทษประหารชีวิตจำเลยในข้อหาเจตนาฆ่าพันตำรวจเอกสุชาติโดยไตร่ตรองไว้ก่อนและในข้อหาเจตนาฆ่าพันตำรวจโทสมชาติกับร้อยตำรวจโทพงศักดิ์ให้ลงโทษจำคุกจำเลยตลอดชีวิตเรียงกระทงลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ด พรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่ หก มาตรา สี่ จำเลยเป็นข้าราชการตำรวจมีหน้าที่รักษากฎหมายแต่มากระทำผิดเสียเองให้ประหารชีวิตจำเลยในกระทงหนักที่สุดโดยไม่มีเหตุลดโทษส่วนข้อหาพยายามฆ่าพันตำรวจโทวรพงษ์และพันตำรวจตรีเกรียงไกรพยานหลักฐานโจทก์ไม่เพียงพอที่จะลงโทษจำเลยได้ให้ยกฟ้องในข้อหานี้เมื่อสิ้นคำพิพากษาจ่าสิบตำรวจลำไยภูนากลม ตชด.เหี้ยมจำเลยถึงกับหน้าซีดตัวสั่นเจ้าหน้าที่ศาลให้เซ็นชื่อรับทราบคำพิพากษาจากนั้นกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจที่นำโดยพันตำรวจโทเสริมศักดิ์แก้วกันถารองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีและร้อยตำรวจโทสมศักดิ์เอกสิริรองสารวัตรสืบสวนสอบสวนพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ได้เข้าควบคุมตัวจ่าสิบตำรวจลำไยนักโทษประหารออกมาข้างนอกผ่านฝูงชนที่ไปฟังการตัดสินจนแน่นขนาดเพื่อควบคุมตัวส่งเรือนจำกลางอุดรธานี โดยทันทีที่ออกมาภายนอกแล้วได้พบเจอกับผู้สื่อข่าวจ่าสิบตำรวจลำไยตะโกนขึ้นด้วยเสียงอันดังว่า ไม่ให้ไทยรัฐลงข่าวโจมตีผมมากอย่าถ่ายรูปผมนะผมไม่ให้ถ่ายจากนั้นก็หันมาทางพันตำรวจโทเสริมศักดิ์ซึ่งสั่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจใส่กุญแจมือว่า จะต้องมาใส่ทำไมผมไม่หนีหรอกผมจะหนีได้ยังไงตัวขนาดยักษ์อยู่ที่ขาทั้งสองข้างไม่ต้องมาดูผมหรอกท่านไปดูลูกน้องท่านให้ดีอย่าเอาตัวอย่างชั่วๆเหมือนอย่างผมก็แล้วกัน ต่อมาก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะออกรถผู้สื่อข่าวไทยรัฐได้สอบถามจ่าสิบตำรวจลำไยนักโทษประหารอีกครั้งว่าจะยื่นอุทธรณ์หรือไม่จ่าสิบตำรวจลำไยหันมาตอบว่ายื่นไม่ยื่นเป็นเรื่องของผมนักข่าวไม่เกี่ยวพันตำรวจโทเสริมศักดิ์เห็นดังนั้นจึงบอกว่าหรือไม่ต้องพูดมากนั่งให้เรียบร้อยได้แล้ว จ่าสิบตำรวจลำไยจึงหันไปตะคอกใส่พันตำรวจโทเสริมศักดิ์ว่าอัวจะพูดหรือจะทำไมใครจะมาปิดปากอัวได้วะ จากนั้นรถของสภอ.เมืองอุดรธานีก็นำเอาตัวจ่าสิบตำรวจลำไยนักโทษประหารอดีต ตชด.ใจเหี้ยมไปควบคุมไว้ที่เรือนจำกลางอุดรธานีโดยก่อนหน้านี้ไม่กี่วันก่อนหน้าที่จะมีการพิจารณาคดีของจ่าสิบตำรวจตระเวนชายแดนใจเหี้ยมนั้นก็เกิดเหตุน่าเศร้าใจในกรณีคล้ายกัน เมื่อตำรวจระดับชั้นประทวนสังหารตำรวจระดับสัญญาบัตรอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้า ร้อยยี่สิบเจ็ด ขณะที่ในห้องพนักงานสอบสวนของสภอ.ไพศาลีจังหวัดนครสวรรค์มีพันตำรวจตรีบุญธรรมดิดหมงสารวัตรสืบสวนสอบสวนวัยห้าสิบสี่ปีกำลังทำหน้าที่ร้อยเวรเพื่อสอบสวนคดีที่นายโอนราษฎรอำเภอไผ่สาลีมาร้องเรียนว่าถูกจ่าสิบตำรวจสรรเสริญคันทัพอายุสามสิบห้าปีเจ้าหน้าที่สายตรวจลูกน้องของพันตำรวจตรีบุญธรรมเองได้ใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบยัดเยียดข้อหาต่อสู้ขัดขวางการจับกุมให้ขณะกำลังยืนดูวงดนตรีลูกทุ่งชื่อดังจันทราธีรวรรณและศิรินทานิยากรมาเปิดการแสดงที่ตลาดอำเภอไผ่สาลีเมื่อคืนวันที่สามธันวาคมที่ผ่านมาแล้วนายโอนเกิดดีดก้นบุหรี่ลงบนหลังรองเท้าของจ่าสิบตำรวจสรรเสริญที่กำลังยืนหาความสำราญอยู่ใกล้ๆกันจนไม่พอใจกลากเข้ามาต่อว่าชกต่อยจนนายโอนหน้าตาแตกยับเยินและจับกุมตัวมาหมายดำเนินคดีแต่นายโอนกลับร้องเรียนขอความเป็นธรรมกับพันตำรวจตรีบุญธรรมซึ่งกำลังทำหน้าที่ร้อยเวรจึงนัดคู่กรณีมาสอบสวนข้อเท็จจริง โดยก่อนเกิดเหตุประมาณห้านาทีพันตำรวจตรีบุญธรรมได้เรียกนายโอนผู้มากับบิดามาสอบก่อนที่ห้องพนักงานสอบสวนโดยมีร้อยตำรวจโทอิทธิปานณรงค์รองสารวัตรสืบสวนสอบสวนดาบตำรวจประทุมปานเจริญเสมียนคดีและสิบตำรวจเอกสุรพลอ่องทิพย์เสมียนประจำวันเป็นพยานร่วมสอบสวนก่อนจะสั่งการให้สิบตำรวจเอกสุรพลออกไปเรียกตัวจ่าสิบตำรวจสรรเสริญมาร่วมสอบด้วย ปรากฏว่าไม่กี่นาทีต่อมาจ่าสิบตำรวจสรรเสริญซึ่งอยู่ในชุดหน่วยปฏิบัติการพิเศษคอยทีอยู่ก่อนก็พรวดพลาดเข้ามาในห้องท่ามกลางความตื่นตะลึงของทุกคนเพราะในมือของจ่าสิบตำรวจสรรเสริญถืออาวุธปืน เอ็ม สิบหก ที่ชี้ปากกระบอกปืนตรงไปที่อกของพันตำรวจตรีบุญธรรมนอกจากนั้นที่เอวยังมีจุดสองสองหนึ่งกระบอกและยังมีระเบิดลูกเกี้ยงอีกหนึ่งลูกก่อนจะตะโกนเรียกให้พันตำรวจตรีบุญธรรมออกไปเจรจาความกันนอกห้องสอบสวนซึ่งขณะนั้นคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องต่างก็รีบทยอยออกจากห้องทิ้งให้คู่ปรับปรับความเข้าใจกัน โดยขณะนั้นจ่าสิบตำรวจสรรเสริญซึ่งอยู่ในลักษณะได้เปรียบได้บังคับให้พันตำรวจตรีบุญธรรมชักปืนออกมาวางบนโต๊ะก่อนแต่พันตำรวจตรีบุญธรรมกลับปฏิเสธพร้อมกล่าวว่ากูยอมตายก่อนลุกจากเก้าอี้เดินอ้อมโต๊ะตรงเข้าหาจ่าสิบตำรวจสรรเสริญซึ่งก็ยืนถือปืนเตรียมพร้อมห่างไปไม่ไกลเมื่อพันตำรวจตรีบุญธรรมหยุดยืนอยู่หน้าโต๊ะจ่าสิบตำรวจสรรเสริญเห็นเข้าใกล้ตัวจึงตัดสินใจรัว เอ็ม สิบหก เข้าใส่ในระยะเผาขนจนหมดแมกกาซีนกระสุนถูกพันตำรวจตรีบุญธรรมเข้าที่หน้าอกทะลุหลังสามนัดท้องน้อยสองนัดโคนขาขวาสองนัดเหนือเข่าข้างละนัดรวมทั้งหมดแปดนัดจนล้มคว่ำกับพื้นห้องเสียชีวิตคาที่กระสุนยังฝังที่ตู้เอกสารที่ตั้งอยู่บริเวณนั้นรวมทั้งเจาะถังน้ำเย็นจนแตกกระจายไหลนองท่วมพื้น จากนั้นจ่าสิบตำรวจสรรเสริญจ่าปืนโหดได้ถือปืนมรณะเดินตรงไปยังบ้านพักของพันตำรวจโทบุญยิ่งจันทรคณาสารวัตรใหญ่ซึ่งอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณห้าสิบเมตรเป็นเวลาเดียวกันกับที่พันตำรวจโทบุญยิ่งรีบวิ่งออกมาดูเหตุการณ์เพราะได้ยินเสียงปืนดังสนั่นลั่นโรงพักก็เลยเจอจ่าปืนโหดยืนถือปืนในท่าเตรียมยิงอยู่หน้าบ้านพอเห็นหน้าสารวัตรใหญ่จ่าปืนโหดพูดว่าผมไม่ทำพ่อหรอกก่อนยอมเข้ามอบตัวแต่โดยดี ต่อมาความทราบถึงพลตำรวจตรีนพเก้าธัญสิริผู้บังคับการตำรวจภูธรเก้าพันตำรวจเอกพิเศษมหิดลสังคเมฆะรองผู้บังคับการตำรวจภูธรเก้าพันตำรวจเอกสมนึกน้อยช่างคิดผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์พันตำรวจโทเกษมอินทรพยุงพันตำรวจโทอนุดิษฐ์อัธศาสตร์รองผู้กำกับการและนายประกิตทิมเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งบังเอิญมาเป็นประธานประชุมกำนันอยู่ที่อำเภอไผ่สาลีพอดีจึงมาร่วมสอบสวนเหตุการณ์เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันเดียวกัน โดยตลอดเวลานั้นจ่าสิบตำรวจสรรเสริญได้พูดคำเดียวว่าผมทำเช่นนี้เพราะถูกกดดันผมทำเช่นนี้เพราะถูกกดดันก่อนถูกคุมขังห้ามเยี่ยมห้ามประกันทันทีโดยมีเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างใกล้ชิดเพราะเกรงจะชิงฆ่าตัวตายเพราะทนความเครียดไม่ไหวโดยมีรายงานในเบื้องต้นว่าจ่าสิบตำรวจสรรเสริญนั้นจบจากโรงเรียนพลตำรวจลำปางรุ่นที่สิบเอ็ดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เข้าทำงานในหน่วยปฏิบัติการพิเศษกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์มาเจ็ดปีตลอดเวลาที่ทำงานต้องปะทะกับโจรและผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์มาเป็นจำนวนมากจากนั้นก็ย้ายมาประจำสภอ.ลาดยาวอยู่มาไม่นานก็ย้ายมาอยู่สภอ.ไผ่สาลีเพราะมีเรื่องพัวพันกับเรื่องไม้เถื่อนที่ลาดยาวและเพิ่งมาอยู่ที่ไผ่สาลีได้เพียงสองปีกว่าสถานภาพแต่งงานแล้วมีบุตรสองคนโดยก่อนหน้านี้จ่าสิบตำรวจสรรเสริญเคยมีเรื่องกินใจกับพันตำรวจตรีบุญธรรมมาก่อนเหตุเกิดตั้งแต่กลางเดือนสิงหาคมปีเดียวกันนี้เองเพราะจ่าปืนโหดได้ถูกร้องเรียนจากราษฎรอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีว่ามีการเรียกร้องเงินสองร้อยบาทเป็นข้อแลกเปลี่ยนที่จะไม่จับกุมตนเองมาปรับฐานไม่มีภาพถ่ายสำเนาทะเบียนรถติดไว้หน้ารถปิกอัพโดยครั้งนั้นพันตำรวจตรีบุญธรรมสอบแล้วเห็นว่าคดีมีมูลจึงว่ากล่าวตักเตือนไม่ให้ประพฤติตนเช่นนี้อีกพร้อมไกล่เกลี่ยไม่ให้ราษฎรเอาเรื่องทำให้จ่าปืนโหดไม่พอใจและเมื่อมีเรื่องทำนองเดียวกันเกิดขึ้นอีกซึ่งพันตำรวจตรีบุญธรรมต้องตกที่นั่งไปร้อยเวรสอบสวนเรื่องราวอีกครั้งจ่าสิบตำรวจสรรเสริญจึงปักใจว่าพันตำรวจตรีบุญธรรมหาเรื่องกลั่นแกล้งตนแน่นอนเลยตัดสินใจใช้ปืนเจรจาแทนสำหรับประวัติพันตำรวจตรีบุญธรรมนายตำรวจเคราะห์ร้ายที่ต้องมาพบจุดจบด้วยน้ำมือของลูกน้องตนเองเดิมเป็นพลทหารอากาศมีเส้นทางรับราชการที่ออกจะแปลกแหวกแนวด้วยการพยายามสอบเป็นนักธรรมเอกได้ก่อนแล้วค่อยมาสมัครเป็นพลตำรวจตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยกระทั่งได้เป็นนายตำรวจสัญญาบัตรและเลื่อนขั้นมากระทั่งเป็นสารวัตรสืบสวนสอบสวนประจำสภอ.ท่าตะโกก่อนจะย้ายมาดำรงตำแหน่งเดิมที่สภอ.ไผ่สาลีเป็นที่สุดท้ายในชีวิตราชการตลอดเวลาที่รับราชการมานั้นได้ชื่อว่าเป็นนายตำรวจที่มีประวัติดีอุปนิสัยโอบอ้อมอารีกับลูกน้องสถานภาพสมรสมาแล้วสองครั้งมีบุตรทั้งสิ้นหกคนโดยศพของพันตำรวจตรีบุญธรรมญาติมิตรเพื่อนฝูงและผู้บังคับบัญชาได้นำไปตั้งที่วัดโคกมะเดื่อเพื่อจะทำการบำเพ็ญกุศลศพต่อไป กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อ ทุกนาม ทุกดวงวิญญาณ เพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้ เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel